ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้า ทุกครั้งที่เราพูดถึงอะไรสักอย่างบนโซเชียลเนี่ยแล้วความสนใจที่เราสร้างขึ้นมา มันกลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลขึ้นมาจริง ๆ ได้ โห มันจะน่าสนใจขนาดไหน
ครับ น่าคิดมากเลย
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงโปรเจกต์หนึ่งค่ะ ที่กำลังพยายามทำสิ่งนี้ให้เป็นจริง ชื่อ StayLoudio ค่ะ อยู่บนบล็อกเชน Solana
ใช่ครับ
เขากำลังทดลองแนวคิดที่เรียกว่า SocialFi คือเอาโซเชียลมีเดียมาผสมกับการเงินดิจิทัลนี่แหละค่ะ จากข้อมูลที่เรามีทั้งจากตัวโปรเจกต์เอง แล้วก็มีรายงานจาก OAK Research ด้วย เราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มีอะไรที่เราควรต้องระวังบ้าง
ครับผม หัวใจหลักของมันเลยก็คือการสร้างกลไก ที่พยายามจะเปลี่ยนเสียงหรือ Mind Share ที่เกิดขึ้นบน X หรือ Twitter เดิมนี่แหละให้เป็นรางวัลที่จับต้องได้จริง
อืม
ๆ ซึ่งก็คือเหรียญ
อืม
SOL
ค่ะ
ครับ โดยเขาหวังว่ามันจะเป็นเหมือนวงจรที่แบบกระตุ้นให้เกิดการพูดถึงต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าเขาออกแบบกลไกไว้ยังไง
น่าสนใจตรงคำว่าพยายามนี่แหละค่ะ เหมือนเป็นการทดลองครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วกลไกที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงคะ เอาแบบเข้าใจง่าย
หลักการพื้นฐานก็คือว่า ยิ่งเราผู้ใช้งานเนี่ยสร้างคอนเทนต์หรือพูดถึงโปรเจกต์ StayLoudio บน X มากเท่าไหร่ ก็จะมีโอกาสติดอันดับใน Leaderboard มากขึ้นเท่านั้น เพื่อรับรางวัลเป็น SOL รายสัปดาห์ไป
ๆ อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่คำถามสำคัญคือ แล้วรางวัลมาจากไหน อันนี้แหละครับส่วนที่น่าสนใจ คือโปรเจกต์นี้เขามีเหรียญของตัวเองชื่อ Loud
เล้านะคะ
ครับ ซึ่งเหรียญ Loud เนี่ยซื้อขายกันบน DEX ที่ชื่อ Meteora ทีนี้ทุกๆการซื้อขายเหรียญ Loud มันจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น 4%ครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเอาค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายเหรียญเล้านี่เอง มาเป็นเหมือนกองกลางสำหรับแจกรางวัล SOL
ใช่เลยครับ
ให้กับคนที่ช่วยโปรโมทเยอะๆสินะคะ 25 อันดับแรกในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็เหมือนมีแบ่งไปให้คนที่stake เหรียญ KITO ด้วย
ถูกต้องครับ ก็คือแบ่งไปให้คนที่ช่วยสร้าง Mindshare สูงสุด 25 คนแรก แล้วก็มีส่วนแบ่งให้คนที่ stake เหรียญ KAITO ด้วย มันเหมือนพยายามสร้างระบบเศรษฐกิจเล็กๆ ขึ้นมาจากกิจกรรมบนโซเชียลเลย
เหมือนกันนะคะ
ครับผม แต่มันก็ต้องมองด้วยนะครับว่าโมเดลแบบนี้มันก็พึ่งพิงปริมาณการซื้อขายเหรียญเราค่อนข้างมากนะ
จริงด้วยค่ะ
คือถ้าปริมาณการซื้อขายมันลดลง เงินรางวัลมันก็จะลดลงตามไปด้วย อันนี้เป็นจุดที่ต้องจับตาเรื่องความยั่งยืนในระยะยาวเลยครับ
ค่ะ แล้วการวัดว่าใครสร้างความสนใจหรือ Mindshare ได้มากน้อยแค่ไหนคะ เขามีวิธีวัดผลที่ชัดเจนยังไง เหมือนจะเคยได้ยินว่ามีเรื่อง AI เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ ใช่ ตรงนี้แหละครับที่ StayLoudio ใช้เทคโนโลยี AI จาก Kaito ซึ่งเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลบนโซเชียล
อ๋อ ไคโต
ครับ ระบบ AI ตัวนี้เขาจะประเมินจากหลาย ๆ อย่างเลย เช่นจำนวนครั้งที่พูดถึงโปรเจกต์หรือ mentions นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระดับ engagement ของโพสต์นั้นๆ อย่างเช่น like retweet comment อะไรพวกนี้
อืม ละเอียดเหมือนกันนะ
ครับ อาจจะรวมถึง reach หรือการเข้าถึงของโพสต์ด้วย แล้วข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกเอามาคำนวณเป็นคะแนน Mindshare แล้วก็จัดอันดับแบบ real time เลย อัปเดตทุกชั่วโมงเลยครับ
โห ทุกชั่วโมง
ครับทำให้การแข่งขันมันก็ค่อนข้างโปร่งใสนะ ในแง่ของการจัดอันดับ
ฟังดูเป็นระบบที่ซับซ้อน แต่ก็น่าติดตามมากค่ะ แล้วสมมติถ้ามีคนสนใจอยากจะลองเข้าร่วมดูบ้าง ขั้นตอนมันยุ่งยากไหมคะ
ขั้นตอนการเริ่มต้นจริงๆ ดูไม่ซับซ้อนนะครับ คือแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ STAYLOUD.IO
ค่ะ StayLoud.IO
ครับ แล้วก็เชื่อมต่อบัญชี X ของเราเข้ากับ Solana Wallet
อืม
จากนั้นก็เริ่มสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับโปรเจกต์บน X ได้เลย แล้วก็คอยไปเช็คอันดับตัวเองบน Leaderboard
ฟังดูง่ายนะคะ แต่
แต่ใช่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลย
หวานแล้วค่ะ
ต้องย้ำมาก ๆ เลยนะครับว่านี่คือการทดลองแบบที่ OAK Research เขาก็เขียนไว้ แล้วตัวโปรเจกต์เองเขาก็บอกแบบนั้น
การทดลองหมายความว่ามีความเสี่ยงสูง
สูงมากครับ สูงมาก ๆ คือไม่มีอะไรรับประกันผลตอบแทนเลยแม้แต่น้อย
ค่ะ
การเข้าร่วมเนี่ยมันเหมือนเราเข้าไปอยู่ในสนามทดลองทางเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ การลงทุนในเหรียญ Loudio เองก็มีความผันผวนสูงมากอยู่แล้วตามธรรมชาติของตลาดคริปโต แล้วกลไกการให้รางวัลมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เลย ก็คือปริมาณการซื้อขายนั่นแหละ
จริงค่ะ
ดังนั้นใครที่สนใจนะครับต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดจริง ๆ ให้เข้าใจความเสี่ยงทั้งหมด แล้วก็ต้องใช้เงินทุนที่แบบว่าพร้อมจะสูญเสียได้เท่านั้นนะครับ ห้ามมองว่าเป็นการลงทุนที่การันตีผลตอบแทนเด็ดขาดเลย
ชัดเจนมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สรุปแล้ว StayLoudio ก็คือความพยายามที่จะเปลี่ยนความดังบนโลกโซเชียลให้เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้จริงๆ
ใช่ครับ
โดยใช้กลไกค่าธรรมเนียมจากการเทรดเหรียญของตัวเองเป็นเหมือนเชื้อเพลิง
อืม
เป็นการทดลองที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ
มาม่าโมเดลแบบนี้เนี่ยมันจะพิสูจน์ตัวเองได้ไหม ว่ามันยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่กระแสวูบวาบที่มาแล้วก็ไป
นั่นสิคะ
และถ้ามันทำได้จริงล่ะ มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออิทธิพล หรือความสนใจบนโลกออนไลน์ไปเลยไหม คือการที่ใครสักคนมีผู้ติดตามเยอะๆ หรือสร้างไวรัลและเก่งๆเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้แบบเป็นรูปธรรมได้จริงๆ มากกว่าแค่รายได้จากโฆษณาหรือสปอนเซอร์ในอนาคตหรือเปล่า